มันกุ้งเริ่มสุกแล้วครับผมพี่น้อง ดู โอ้โห เนี่ยครับผม หัวกุ้งครับผม ใส่กุ้งไปตัวหนึ่งผสมกับไป มาพี่น้อง วันนี้ก็จะพามาทำต้มยำปลาคังครับผม ได้ปลาคังมาหนึ่งตัว ปลากดคังนะครับผมพี่น้อง แล้วก็นี่คือเครื่องต้มยำของเราครับผม แล้วก็จะต้มยำใส่เห็ด แล้วก็จะใส่กุ้งแม่น้ำตัวหนึ่ง ดูแล้วมันกุ้ง ได้กุ้งที่ติดรอบมาแล้วครับ เดี๋ยวมาต้มใส่ปลาครับผม ทำแบบบ้านๆครับผม ต้มยำแซ่บๆครับ นี่ก็คือเครื่องของเรา ใส่ไปเลยครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมครับผม แล้วก็พริกสดพี่น้องใส่เข้าไป แล้วก็เครื่องคนอร์ต้มยำครับผมพี่น้อง แล้วก็ฝาหม้อปิดไว้ รอให้สุกแล้วก็ค่อยเอาปลาใส่เข้าไปครับ น้ำเดือดแล้วพี่น้องก็ใส่ปลาเข้าไป ในต้มแค่ครึ่งตัวครับ เป็นปลากดคังนะครับผมพี่น้อง ไม่ใช่ปลากดเหลืองนะ ปลากดคังครับผม มีต้มยำ มีหนึ่งตัว นั้นก็ปิดฝาหม้อไว้ครับผม รอให้ปลาสุกแล้วก็ค่อยเติมเห็ดลงไปครับ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ อันนี้คือมันกุ้งแม่น้ำครับผม กุ้งแม่น้ำธรรมชาติ เราก็ทำความสะอาดแล้วครับผม ก็เอาตรงกระเพาะที่อยู่บนหัวเขาออกครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็จะเหลือแต่มันครับ ต้มยำครับ เริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง ปลากดคัง ก็จะตามด้วยเห็ดครับผมพี่น้อง อันนี้ก็ดูก่อนว่าปลาสุกกี่เปอร์เซ็นต์ละ แล้วก็ค่อยเอาเห็ดใส่ครับ หอมๆเลยพี่น้อง โอ้ย ปลากดคัง ปลาเริ่มได้ เติมเห็ดเข้าไปพี่น้อง เห็ดหวาน ประมาณนี้ครับผม แล้วก็คนหน่อยๆครับ คนหน่อยๆ ให้เห็ดกับปลาเข้ากันลงไปในน้ำ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ รอให้เห็ดสุก เดี๋ยวกุ้งใส่ทีหลังครับ จากนั้นปลาก็เดี๋ยวเอากุ้งใส่เข้าไปพี่น้อง เดี๋ยวถ้าใส่พร้อมเห็ด เดี๋ยวมันจะหดครับผมพี่น้อง มันจะสุก กุ้งมันแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับผม เดี๋ยวรอเสิร์ฟเลยครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ปลาคัง ก็มันกุ้งเริ่มสุกแล้วครับผมพี่น้อง ดู โอ้โห เนี่ยครับผม หัวกุ้งครับผม ใส่กุ้งไปตัวหนึ่งผสมกับไปกับปลา น่ากินไหมครับ แต่ว่าก็น่าจะได้แล้วครับผมพี่น้อง เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ต้มยำปลาคังใส่มันกุ้ง ใส่กุ้งแม่น้ำตัวหนึ่งครับ โอ้ มันกุ้งหกลงแล้วพี่น้อง นี่ครับผม น่ากินไหมครับ เสร็จแล้ว เมนูง่ายๆ ต้มปลาคัง ใส่กุ้งแม่น้ำ ต้มยำ แซ่บๆ ครับ